สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสุนทรจันทร์กระจรดำเนินรายการไคโตพลัสวัดใจเกษตรกร วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดลพบุรีในไร่ข้าวโพด เป็นของหญิงเก่ง ของจังหวัดลพบุรีปีนี้หมาดๆนะครับ พาท่านผู้ชมไปพบกับเธอคนนั้นเลยครับไปตามผมไปครับข้าวโพดสวยๆนะครับ วันนี้คาดว่ากลางเดือนก็คงจะได้หักกันแล้วล่ะนะครับเอาพี่เขาอยู่ในไร่พอดีนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสุริยาเลิศสรานนท์ค่ะ
ปีนี้
ปีนี้เพิ่งจะได้รับเอ่อเกียรติคุณของเอ่อหญิงเก่งเมืองลพบุรีด้านเกษตรกรรมอะค่ะ
รับจากใครครับพี่
รับจากองคมนตรีที่เป็นตัวแทนของในหลวงอะค่ะ
ครับเป็นที่ปลาบปลื้มใจอย่างมากเลย
ก็ก็ดีใจอะค่ะที่
รู้สึกว่าพี่จะได้รางวัลเยอะมากนะดูดูที่บ้าน
อ๋อเกี่ยวกับเอ่อโล่ต่างๆนี่ก็เยอะนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วย
ครับ
เป็นที่ปรึกษาให้เกษตรกรการปลูกพืชไร่ด้วยค่ะ
ครับเอ่อพี่สุริยาครับเอ่อไคโตพลัสนี่ ใครเป็นคนแนะนำพี่ให้ให้
อ๋อคุณคุณนัทนะคะ
ให้ใช้ ณัฐพลใช่ไหมครับ
ค่ะณัฐพลค่ะ
ครับ
เขาตอนแรกก็มาแนะนำให้ใช้กับข้าวโพดแล้วก็นาข้าวตอนนี้เราปลูกข้าวโพดอ่าเลี้ยงสัตว์ประจำอยู่แล้ว
ครับ
ก็ฉีดช่วงเล็กประมาณสักสามสี่ใบ แล้วก็ช่วงที่เริ่มสักหัวเข่านะคะประมาณเดือนกว่าๆนะคะ
ครับวิธีใช้ล่ะครับ ใช้ยังไงครับพี่กับข้าวโพด
อ๋อที่ที่ใช้ก็ใช้อยู่ประมาณสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะ
สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ
นะ ก็จะน้ำเยอะนิดนึง
ค่ะ
นะครับ
แต่เราให้น้อยๆแต่บ่อยครั้งสักสองรอบอะค่ะพี่ค่ะ
สองรอบสองรอบรอบรอบแรกก็ตอนที่ข้าวโพดตอน
ประมาณสามสี่ใบ
สามสี่ใบเนาะ
ค่ะจะช่วยเกี่ยวกับพวกระบบราก
ครับ
ทำให้รากแข็งแรงและต้านทานต่อโรคเพราะว่าเกี่ยวกับพวกใบเหลืองใบลายมันจะไม่เป็นนะคะ
ครับส่วนในรอบที่สองก็
รอบที่สองนี่ก็มันจะให้ให้ลำต้นอ่าใหญ่แล้วก็เกี่ยวกับพวกผสมเกสรด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ จะให้ดอกสมบูรณ์แล้วก็พลาฝักออกมาก็จะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
อย่างที่ที่ที่ท่านเห็นนะคะ
ครับ
มันจะสมบูรณ์มันจะสุดปลายแล้วก็เม็ดมันจะเต่ง
ครับ ครับผม
ก็แปลงนี้ก็ประมาณสักอ่ากลางเดือนหน้าก็จะหักละค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
อ่าสิบไร่ค่ะ
ประมาณสิบไร่เนาะ
ค่ะ
ครับก็ถือ
เพราะงวดที่แล้วใช้ไปก็ได้ไร่หนึ่งยี่สิบแปดกระสอบ
อืมอืม
งวดที่แล้วนะคะ
ครับ
ก็ได้ผลดีนะคะ อยากแนะนำเกษตรกรหันมาใช้ตรงนี้ลดต้นทุนนะคะ
ครับตรงนี้ปุ๋ยเอ่อใช้ปุ๋ยรองพื้นแล้วก็มีมีปุ๋ยเคมีไหมครับ
อ๋อตอนที่ใช้นี่คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์อะค่ะ เป็นสูตรเร่งโตค่ะเป็นสูตรเร่งโตรองพื้นก่อนปลูกก็อย่างสิบไร่นี่ก็ใช้ประมาณสามหรือสี่ลูกอะค่ะ
ครับ อืม อืมครับผมอ๋อมีสายเข้านะครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับ